สวัสดีครับ ผมสุรวัฒน์ปิติจรัสชาวกุลครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีวันนี้ผมจะมาสะท้อนความสำเร็จและการส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ วิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรี นะครับ ศูนย์บ่มเพาะนะครับ เราก็ได้ดำเนินการตามคู่มือตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยดำเนินการพัฒนาให้ผู้เรียนนะครับเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ในด้านการทำธุรกิจนะครับส่งเสริม โดยการหาวิทยากร ทั้งจากนักวิชาการที่เป็นอาจารย์มหาลัย และก็ส่งเสริมหานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษา เริ่มตั้งแต่การเริ่ม เขียนแผนธุรกิจ การสร้างแบรนด์ นะครับการวิเคราะห์ตลาด การทำการตลาดการทำ โฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆรวมถึงเรื่องของภาษีเรื่องของการ ดำเนินการธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้น อบรมเขียนแผนธุรกิจแล้วก็ยังมีการไปศึกษาดูงานตามความต้องการของคนที่จะทำธุรกิจนั้นๆนะครับให้มีความเข้าใจในธุรกิจนั้นมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในครั้งนี้นะครับได้ดำเนินการบริหาร จัดการศูนย์บ่มเพาะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา ทุกคนนะฮะ ที่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เป็นผู้ประกอบการให้ได้ นะครับเป็นเถ้าแก่น้อยให้ได้ในอนาคตนะครับ จะได้รับการดูแลจากครูนิเทศ นะครับดูแลเรื่องของตั้งแต่เป็นพี่เลี้ยงการดูแลการเบิกจ่ายบัญชีอะไรทุกอย่างนะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนการทำ ธุรกิจของนักเรียนนักศึกษานะครับนอกจากนี้ วิทยาลัย การอาชีพหนองกรุงศรีเรานะครับ ยัง มีส่วนร่วมกับชุมชน นะครับโดยศูนย์บ่มเพาะ ก็ไปจับมือกันกับรัฐวิสาหกิจชุมชนของ ผู้ประกอบการมะม่วงมหาชนกร่วมกับอำเภอ หนองกรุงศรีเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด นะครับรวมทั้ง มีการช่วยกันพัฒนาต่อยอดสร้างแบรนด์พายมะม่วงมหาชนกขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อให้ได้ สินค้าตรงนี้เป็นที่ยอมรับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรท่านก็ได้ ให้คำ ชื่นชมนะครับให้คำ แนะนำหลายๆอย่างในการพัฒนาแบรนด์ตัวนี้ต่อไป ไอศครีมมะม่วงมหาชนกและก็พายมะม่วงมหาชนกได้ ให้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ทดลองชิมนะครับได้เป็นของฝากท่านตอนที่ท่านมาตรวจราชการที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการของวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีของพวกเรา ขอบคุณครับ